ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ถ้าอยากได้รถหรูก็ต้องเลือกทั้งความประหยัดและความแรง และวันนี้เจ๊ยบก็มีมานำเสนอหนึ่งคันต้องบอกเลยว่าคันนี้ทั้งแรงทั้งประหยัดแน่นอนกับคันนี้เลย Volvo S60 T4F ปี 2014 นั่นเองค่ะ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่น T4F เขามาเหนือในเรื่องความแรงพละกำลังเครื่องยนต์ที่แรงเร้าใจเหนือกว่ารุ่นอื่นๆแน่นอนค่ะ อย่างในส่วนการดีไซน์ของเขาก็ไม่น้อยหน้าใครนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าของเขาจะมีเส้นสายที่ดูมีมิตินะคะ ลากยาวลงมาตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดี ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินตัดคาดกับโลโก้ Volvo เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถและที่พิเศษเลยด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเขาก็หรูหรามากๆนะคะ อย่างด้านล่างเขาจะมีล้ออลลอยขนาด 17 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตัดกับขอบประตูนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ และที่พิเศษเลยนะคะ คันนี้ยังเป็นระบบ Keyless Entry ด้วย ถ้าเราต้องการจะล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะคะ เพียงแค่พกกุญแจติดตัวไว้และสัมผัสตรงมือจับนี้ค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้ และถ้าเราต้องการจะเปิดรถนะคะ เราก็เพียงแค่พกกุญแจติดตัวไว้เช่นกันค่ะ ก็จะเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็มาด้วยรูปทรงที่หรูหรานะคะด้านบนตรงนี้จะมีความโค้งมนตอบรับกับไฟท้ายได้เป็นอย่างดีค่ะ และด้านล่างเขามี parking sensor เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมาให้อีก 4 จุดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ ภายในท้ายรถนะคะ นอกจากในเรื่องของความกว้างนะคะ ก็ยังลึกลงไปอีก สามารถวางสัมภาระได้แบบจุกๆเลย หรือจะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆ ก็ได้สบายๆเลยนะคะ แล้วภายในคือสะอาดแล้วก็ใหม่มากๆด้วย เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าว่าจะสวยงามเหมือนด้านหลังไหม ไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่า Volvo S60 เขาดีไซน์ภายในมาให้ดูหรูหรามากๆค่ะ เพราะว่าเขามาด้วยโทนสีน้ำตาล อย่างเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนั่งได้สบายๆ มีปีกโอบกระชับมาให้ โอบรับกับสรีระของเราได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็มาด้วยโทนสีดำเป็นสีที่ให้ความหรูหรามากๆด้วย และในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ จะมีหน้าจอมาให้ ตรงนี้นะคะเราสามารถมาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ เชื่อมต่อบลูทูธได้โดย control ผ่านปุ่มตรงคอนโซลกลางนี้ได้เลยนะคะ ถัดกันมาในส่วนของปุ่มแอร์จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระ สามารถปรับแรงลมได้ ปรับทิศทางของแอร์ได้จะเป็นรูปคนตรงนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งนอกจากเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo แล้วยังทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ถัดกันมานะคะจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะมี blind spot มาให้ แล้วก็การป้องกันการชนด้านหน้าการแจ้งเตือนการออกนอกเลนและอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ซึ่งนอกจากจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วนะคะ ก็ยังมี Adaptive Cruise Control มาให้ สามารถปรับระยะใกล้ๆได้มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตรงกลางนะคะที่เขามีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก 2 ตำแหน่ง แล้วก็ช่องใส่ของนะคะ เปิดออกมาเก็บสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะคะ มีช่องเสียบ USB มาให้อีก 1 ตำแหน่ง ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันค่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ หรือจะใส่เอกสารที่สำคัญสำคัญได้เลยนะคะ ด้านหน้าต้องบอกเลยว่าออปชันและความสะดวกสบายคือจัดเต็มมากๆ ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็หรูหราและสะดวกสบายไม่น้อยไปกว่าด้านหน้านะคะ การดีไซน์ก็จะมาด้วยโทนสีน้ำตาล เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะหรูหรามากๆ มี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ นั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งกันเลย แล้วถ้านั่งไม่เต็มจำนวนตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้นะคะ เป็นที่เท้าแขน เปิดออกมาสามารถใส่สิ่งของหรือวางอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก 2ตำแหน่ง ตรงการดีไซน์ด้านข้างตรงนี้นะคะ แผงประตูเขาจะตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ แล้วก็soft touch นุ่มๆ สีน้ำตาลนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเอง แล้วพื้นที่นะคะของผู้โดยสารก็คือกว้างมากอย่างในส่วน legroom กับ headroom ของเจี๊ยบก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะ และที่สำคัญห้องกว้างๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ทั้งสองฝั่งเลย รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคัน ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Volvo S60 คันนี้ที่นอกจากจะได้ในเรื่องของพละกำลังที่เหนือกว่าและความประหยัดแล้ว ในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งด้วย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าสำหรับครั้งหน้าเจ๊ยบจะมีรถอะไรมานำเสนออีกฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย